คำชัยใส่ทะนันชัยนะครับแก้วกังวานกับอาเล็กพลเอกกับคมอาวุธแปดแสนเล็กก้องนภาครับยอดขุนศึกกับฟ้าเป็นหนึ่งแล้วก็ไก่ป่ากับปาฏิหาริย์นะครับ ครูวุฒิแสงมรกตฝากประชาสัมพันธ์มาครับวันนี้รายการมวยนัดยิ่งใหญ่เย็นนี้นะครับอ่ะบนเวทีตามต่อครับ ครึ่งทางยกที่สามนะครับ ฉลามขาวกับทางด้านของแรมบองลีซอการค้าหรือว่าทอเถนรพัฒน์นะครับจัดเต็มแล้วครับ สองยกที่ผ่านมา
แต่ว่านาทีนี้แรมบองจังหวะเข้าตี ตี ตีทีหนึ่งอ้าวสามดอกชัดๆครับ มีศอกด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้ยเสียวไส้ครับจังหวะดูสิ ฉลามขาวก็ไม่กลัวนะตี ตีต่างคนต่างต่างตี โอ้ มีอีกแล้วบวกกันศอกคนละที ใครหนังเหนียวกว่ากันเดี๋ยวก็รุกตีกันเอาโอ้ยแม่ เสียเหลี่ยมตรงนี้ไปนิดนึงคุณประสิทธิ์
อ่ะนอกในได้เห็นแล้วนะครับ เดินต่อครับแรมบองนี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาครับเดินเข้าไปครับฉลามขาว ติดเบรกด้วย ถีบซ้ายนะครับแรมบองหมัดซ้ายตัดลำตัวครับก่อนได้เด้งตี อ่า ใครตีใครครับวงในนี่ใครตีใครครับบนเวทีธนภัทรเสือแก้วสั่งหยุดแล้วแยกออกมา ว่ากันต่อครับว่ากันต่อถีบซ้ายไปครับ
ดูแล้วแรมบ้องนี่ห้าวเหลือเกินดูเลยโอ้โหตี อีกแล้ว ฉลามขาวทำยังไง เอ้าอย่าอย่าอย่าลงนะโอ้
โอ้โหลงไปกองกับพื้นเวทีเลยครับสามคนบนเวทีครับ อ่าเนี่ยครับเอาละครับดูเหมือนว่าฉลามขาวจะแตกแล้วนะครับที่เปลือกตาครับเปลือกตาด้านขวาจะแตกแล้วแต่ว่าเลือดไม่เยอะ
ยังยังยังเอาเลือดยังออกไม่มาก ก็มานี่นี่เทคนิคก็ขยี้แผลแล้วครับ หมดยกครับ ให้นักมวยพัก
จริงของจริงต้องพญาแรดมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศครับพร้อมด้วยยาเกตคูตาหอนทศพรโอสถนะครับเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับ
อ่ะ
ติดต่อศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่งครับไปที่อาจารย์องค์อาจได้เลยครับ
อ่ะมาบนเวทีเสียวไส้ยังขายยาไม่ทันนะครับโอ้โหฉลามขาวไฟแดง แล้วก็แรมบองน้ำนั่นลุยแล้วเต็มที่เอ้าโอ้โห เมื่อตะกี้ออกมานี่ทำท่าต้นเตี้ยนิดนึงทางด้านฉลามขาวโดนหมัดเข้าไป แต่วันนี้มาดูเหลือเกินครับแรมบอง เลือดยังไม่ออกนะครับทางด้านฉลามขาวมีศอกดักคืนนะโอ้โห จังหวะ เอาคืนตี ตี เลือกไม่ถูกแยกไม่ออกเหมือนกันคุณประสิทธิ์
อ่ะกรรมการแยกออกมาครับ อ่าเดินต่อครับแรมบองเนี่ยครับแข้งซ้ายลำตัวหมัดซ้ายครับ เอาละครับฉลามขาวแม่ บิดเอาทางด้านของแรมบองครับ แต่ว่าเนี่ยครับกรรมการเข้าไปช็อตไว้ได้ทันแล้วครับหมัดฮุกซ้ายลำตัวเน้นที่หมัดแล้วครับทางด้านของแรมบองนะครับ เอาละครับวงในรัดล่างบิดอุ้ยฉลามขาวเข่าซ้ายดอกนี้ครับทำได้ดีทำได้สวยครับ
โอ้ย คือ นานๆมาทีแต่
อ่ะเบรกได้ต้องเบรกนะครับ
อ่า
ฉลามขาวเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่า
เอาคืนมาเอานะ ไม่เป็นไรคุณประสิทธิ์เฮ้ยฟื้นแล้ว มาเดี๋ยวเราไปดูภาพช้าๆกันทีมันมันติดพันนะลูกเมื่อกี้เนี่ย เอาเดิน เข้าไป
อ่ะกรรมการแยกออกมาว่ากันไปที่กลางเวทีครั้งหนึ่งครับ ถีบซ้ายเอาไว้ครับติดเบรกอุ้ยศอกขวาโอ้โหแรมบองวันนี้
อ้าว
เนี่ยครับเดินเข้าไปก็ต้องฝ่าดงเข้าไปแล้วครับดงศอกดงแข้งดงเข่าครับ
โอ้โห โอ้โห นั่น มีพกคาถาหนุมาน คลุกฝุ่นหรือเปล่า อ่าถ้าไปถ้ามาจะเสียทรงครับแรมบอง ออกอาวุธได้ดีครับแต่ว่าจังหวะมันมันหลวมๆค่อมๆเอาหน้าเดี๋ยวก็มีโอ้โห หิวหิวหิวมาแล้วตี
อ่ะหมดยกไปชมโฆษณาก่อนนะครับโฆษณาสวยๆแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ติดตามข่าวสารความรู้โปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ปุ๋ยตามงกุฎครับ
อ่ะแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับศึกสีโอปอบวก ที วี เค มวยไทยบวกสอสำอางยิมครับที่สนามมวย เพชร สำอางนะครับที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอ่ะท่านผู้ชมที่อยู่ที่เพชรบูรณ์ติดตามได้นะครับ แล้วก็รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ครับที่ซัมซุงที่ขอนแก่นนะครับ ซุปเปอร์ไฟท์นะครับหกคู่เอกครับอ่ะบนเวทีตามต่อครับ
ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายต้องต้องเร่งต้องไล่แล้วครับทางด้านแรมบอง แต่ ยกที่ผ่านมานั้นแม้จะทำได้แต่ว่าก็ไปเสียอาการครับเสียทรงถูกเขี่ยนิดเขี่ยหน่อยนี่ก็โอ้อ้าวมายังครับยังไม่ละความพยายาม มวยไทยเรามันโป้งปิดบัญชีง่ายๆนะครับขอให้โดนเถอะ
เนี่ยครับทางด้านของฉลามขาวนะครับตั้งการ์ดสูงๆแล้วครับทิ้งการ์ดไม่ได้นะครับต่อยกับแรมบองครับ
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าต่อยละเอียดมากฉลามขาววันนี้ ว่ามาล้างตาแทนเพื่อนร่วมค่ายแหละครับกฤษเพชรรัตนพานุที่ไปแลกกับแรมบองในไฟที่ผ่านมาที่สงขลาและพลิกแพ้แรมบองไปอาจารย์วันนี้ฉลามขาวมาล้างตาแทนครับ
ก็คงคงจะเห็นแมตช์ที่แล้วแล้วล่ะว่าทางด้านแรมบองต่อยยังไงวันนี้เตรียมแก้ทางมาให้เพื่อนอย่างดีเลย
ห้าหมื่นบาทครับ ใครจะได้เงินรางวัลพิเศษใครจะได้คาดเข็มขัดแชมป์ครับ อย่างเท่ๆอย่างหล่อๆครับหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับเนี่ยครับสวมกอดเป็นพี่เป็นน้องกันครับ หลังจากทำหน้าที่ของตัวเองได้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำเงินคือแรมบ๊องทอเถระพัฒน์ครับต่อไปนี้เป็นคะแนนของกรรมการแต่ละคน เราออกมาเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะครับสามคน ให้สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดครับนักมวยทางด้านฝ่ายแดงครับฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะไปอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ ก็โอกาสนี้เรียนเชิญคุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจรองนายสนามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยได้คาดเข็มขัดเป็นเกียรติประวัติกับนักชกและก็ค่ายของ นักชกด้วยนะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณวิโรจน์ฉัตรหิรันนะครับประธานหอการค้าจังหวัดยโสธรและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีนครการเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมอบถ้วยรางวัลครับ นอกจากนั้นยังมอบป้ายเงินรางวัลครับเงินรางวัลพิเศษจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ เชิญครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะกลับมาชมคู่ที่สี่ต่อไปนะครับ